ผมและคณะได้สร้างกลยุทธ์เรียกว่ากลยุทธ์ 5 ป.ปกป้อง ปรับปรุง โปร่งใส เปิดกว้าง และประสิทธิภาพ ซึ่งจะนำไปสู่นโยบาย 6 ด้าน นโยบาย 6 ด้านทำได้จริงและจะทำได้ในทันที เราจะปกป้องสภาวิชาชีพทนายความของเราให้ถึงที่สุด โดยจะทำการคัดค้านแนวคิดในการที่จะปฏิรูปของสภานิติศึกษาแห่งชาติ ที่จะให้ผู้ที่ผ่านการอบรมเป็นเนติบัณฑิตสามารถที่จะว่าความและขึ้นทะเบียนให้เป็นทนายความได้ โดยไม่ต้องผ่านการอบรมของสภาทนายความ ผมกับคณะไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ผมกับคณะมีแนวคิดมีแนวทางในการที่จะปฏิรูปวิธีการในการที่จะจัดอบรมเพื่อให้ทนายความที่ผ่านการอบรมนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผมและคณะต้องการที่จะปรับปรุงด้านสวัสดิการให้แก่สมาชิก โดยการเพิ่มกองทุนสวัสดิการในกรณีที่ทนายความเจ็บป่วยถึงขั้นทุพพลภาพเอาไปเลย 120,000 บาท ทนายอาวุโสรับไปเลยครับเบี้ยอาวุโสปีละ 7,000 บาท และจะมีการเพิ่มขึ้นตามลำดับ ถ้าสมาชิกเสียชีวิตเราจะจ่ายเงินทันทีเต็มจำนวนให้กับทายาทสมาชิกที่เสียชีวิต ในด้านกีฬาและการสันทนาการนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการยกระดับเพื่อให้บริการทนายความโดยทั่วถึง สหกรณ์ออมทรัพย์มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำกลับมาสู่ชายคาของสภาทนายความและต้องเข้าไปดำเนินการบริหารจัดการให้มีคุณภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ ในด้านการขอสินเชื่อนั้นที่ผ่านมามีปัญหาเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ประกอบวิชาชีพทนายความ เราจะพาท่านมีโอกาสได้รับสินเชื่อจากสถาบันการเงิน เราจะเพิ่มค่าตอบแทนให้ทนายความอาสาเป็นวันละ 1,500 บาท เทคโนโลยีสารสนเทศ ผมกับคณะจะนำระบบดิจิตอลและบล็อกเชนมาใช้ในการเก็บข้อมูลเพื่อทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างสภาทนายความกับสมาชิกให้สำเร็จจงได้ในเร็ววัน ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ตัวอย่างคำร้องคำขอคำให้การ แม้แต่คำพิพากษาศาลฎีกาที่อัปเดตที่สุดจำเป็นต้องถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์เพื่อสมาชิกทุกท่านจะได้สืบค้นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพิ่มช่องทางในการต่อใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ตลอดจนการสมัครสอบรับใบอนุญาตให้เป็นทนายความผ่านระบบออนไลน์ ในเรื่องวิชาการนั้นจัดให้มีการอบรมหลักสูตรชำนาญการเฉพาะทาง 36 หลักสูตร เราจะจัดทำทั้งแบบออนไลน์และแบบออนไซต์ จัดให้มีทนายความพี่เลี้ยงในการที่จะให้บริการหรือให้คำปรึกษาแก่ทนายความใหม่ ซึ่งไม่มีประสบการณ์ในการว่าความ เราจำเป็นต้องมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยากไร้และไม่รับความเป็นธรรมในเชิงรุกให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ผมจะทำการบริหารสภาทนายความตามหลักธรรมาภิบาล เน้นความโปร่งใส ทุกคนมีส่วนร่วม เพราะผมกับคณะเปิดกว้างในการที่จะรับฟังความคิดเห็นไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็ตาม ผมจะทำการเปลี่ยนโครงสร้างในการบริหารองค์กร โดยกระจายอำนาจไปสู่ส่วนภูมิภาค และทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่สมาชิกทนายความ พร้อมกับการปฏิรูปการให้บริการของเจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างมืออาชีพ ผมจะทำการปรับปรุงอาคารสถานที่ โดยจะจัดทำห้องรับรองไว้รองรับเวลาท่านมาใช้บริการที่สภาทนายความ เพราะที่นั่นคือบ้านของเรา เรามั่นใจว่ากลยุทธ์และนโยบายที่เรากำหนดนั้นสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้โดยไม่ยาก เชิญมาบริหารสภาทนายความร่วมกัน เพราะไม่มีใครรักเราเท่าเรารักกัน